มาเรียนรู้เรื่องนี้ก่อนประจำเดือนคืออะไร ประจำเดือนนี่ไม่ใช่มาตอนปลายเดือน นะครับประจำเดือนไม่ใช่มาตอนปลายเดือนนะครับที่เขาจะจ่ายตอนเราทำงานครบเดือนไม่ใช่นะ ประจำเดือนนี้ก็คือ สิ่งที่ผู้หญิงนะครับจะมีขึ้นนะครับ คือเป็นเลือดแล้วก็เนื้อเยื่อที่จะถูกขับออกมาจาก มดลูกนะฮะก็คือนึกภาพตามนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยทำไม มดลูกมีไว้ทำไมฮะมีไว้ทำไมฮะ
มีลูก
มีลูกถูกต้อง มดลูกคงไม่ได้เอาไว้อยู่เฉยๆนะครับมดลูกเนี่ยก็จะมีการผลิตตัวเนื้อเยื่อนะครับ ผนังมดลูกเพื่อเป็นที่ฝังไข่เพื่อให้จะมีเด็กได้แต่ผ่านไป1เดือนแล้วเกิดว่าไม่ได้ใช้งานคือไม่ได้มีลูกมันทำยังไงครับร่างกายทำยังไงครับ ขจัดทิ้งเพราะเขาบอกว่ามันเป็นของเก่าไม่ได้ใช้ถึงขับออกมาเลือดถ่ายเทเลือดเก่าจะได้สร้างเซลล์ใหม่จะได้ไม่มีของเสียค้างๆเพราะว่าถ้าเกิดประจำเดือนไม่ออกมาทุกเดือนก็จะกลายเป็นโรคก็จะกลายเป็นเนื้องอก หรืออาจจะเป็นมะเร็งหรืออะไรก็ตามนะครับและประจำเดือนนี้ก็จะคือจะมีคือทำไมมันชื่อประจำเดือนเพราะมันมาทุก นะครับบางคนบอกว่าเงินเดือนก็คล้ายประจำเดือน นะครับ มาได้7 วันใช้หมด <laughs> ก็ปีกระปอยเงินเดือนไม่เคยครบเดือนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนนะครับก็อาจจะทราบมาว่าระยะเวลาเฉลี่ยของการมีประจำเดือนคือช่วง เดี๋ยวไม่ใช่เอาถ้ามาแล้วจะมีนะครับประมาณเฉลี่ย 3-5 วันแปลว่า คือจะมีเลือดเมนนะครับเลือดประจำเดือนไหลออกมานะครับประมาณ3โอ้ไม่เคยมีเหมือนกันเนาะนึกภาพไม่ออก 3-5 วันเนี่ยมันคงยุ่งยากในชีวิตมากเลยเนาะบางทีเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องสงสารเพศแม่เนาะที่เขาจะต้องวุ่นวายบางทีเขาหงุดหงิดงุ้งงิ้งงงแงงงงแงงอะไรเนี่ยก็ต้องแบบเข้าใจนิดนึงเพราะว่าเขามีภารกิจทุกเดือนเลยทุกเดือนเขาจะมีมาตลอด ภารกิจเนาะภารกิจ
ไม่กำลังถามว่าก้อยไม่เคยปวดเมนให้พี่โจเห็นเลยเหรอ
ไม่มีเพราะเขาเป็นเลือดจางไงเลยมีไม่ได้
บอกก้อยไม่มี
ไม่มีเพราะเลือดจาง
ก้อยไม่มีนี่ไงเห็นไหมทุกคน
นี่เป็นบุญของก้อยนะฮะ ครับไม่ต้องมา
ก้อยไม่มีเมนก้อยไม่ท้องด้วย
โอ้เนี่ยห้อง
ก็ไม่มีลูก
ก็คือมีเลือดมีลูกไม่ได้เพราะว่าเป็นโรคทาลัสซีเมียเนี่ยร่างกายมันก็จะ save เลือดให้กับตัวเอง ถ้าร่างกายไม่ save เลือดตัวเองก็คือ เลือดหมด คือมันก็ต้องเป็นผู้หญิงนะครับที่ไม่มีประจำเดือนนะครับก็จริงๆมันก็เป็นไม่มีปวดประจำเดือนแน่นอนนะครับในเวลาเฉลี่ย 3-5 วันเนี่ยบางคนบอกว่าเงินเดือนคล้ายๆประจำเดือน
ก็หมดครับ
3-5 วันก็หมดใครเป็นบ้าง เขาเอาหมดแล้วนะฮะ เคยมีมาก่อนนะครับ บางรายอาจจะโชคดีมากวันหนึ่ง ออกมาพูดเดียวหมดนะครับ บางวันบางคนก็8 วัน
วันหนึ่ง
อันนี้เป็นสถิติครับของ มีครับ คือวันเดียวออกพรวดจบ ร่างกายแข็งแรงดีนะครับบางคนค่อยๆออกอันนี้เป็นสถิตินะครับก็
เดือนหนึ่ง
อ๋อ อันนี้หยิบสถิตินะฮะ ถัดมาเขาบอกว่าปริมาณของเลือดนะครับเมนก็คือบางทีมาเป็นแค่หยดหยดก็จบ ก็มี
เป็นริม
เป็นริมๆหยดหยดก็จบ คือมันอาจจะออกมาไม่หมดอ่ะ คืออันนี้อันตราย แต่ที่สองคือออกมาพรวดเดียวถึง
วันเดียวหมด
80 มิลลิลิตรเลยออกมาเยอะ เฉลี่ยก็ประมาณ 30 มิลลิลิตรนะฮะ มากขนาดไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันก็อยู่ที่ ผ้าอนามัยที่เราใช้เนาะ รอบเดือนมันจะ 28 วัน ทำไมหรอ เพราะว่ามันเป็น 7 7 อะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นแปลว่ามันก็จะมีการ
หลังเจ็ด
หน้าเจ็ดหลังเจ็ดอะไรแบบนี้นั่นแปลว่าจะมีตรงเดือนอยู่แค่เดือนเดียวคือเดือนกุมภาพันธ์ นอกนั้นก็จะแบบเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ2 วัน 2 วัน 2 วันถูกต้องไหมครับคุณผู้หญิงถูกต้องไหมครับผมเข้าใจถูกต้องไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันจะมาตรงเหรออ๋อ แล้วแต่คนแล้วแต่คนนะฮะโอเค นะครับ28 วันนี้คือเป็นค่าเฉลี่ยเนาะอันนี้คือค่าเฉลี่ย แต่ละคนมีความ นิดนึงนะครับ